เราจะบอกว่าเวลาเราทำการสื่อสารมันสำคัญ เพราะว่าประโยคบางประโยคอะมันเปลี่ยนเปลี่ยนดีลนั้นไปเลยนะ ให้ done deal or แบบ dead deal อะ get ไหมคุณจะ done deal หรือ dead deal อะเหมือนการสื่อสารที่เราบอก สมมุติบอกลูกค้า คุณ เอ บอกเจ้าของนะ คุณ เอ คิดไปเหอะแสนหกละกัน แค่เนี้ยแล้วบอกลูกค้าแสนหกเจ้าของจะรู้สึกไง เอ๊ะ เธอแบบอยู่ๆจะมาให้ฉันขึ้นราคาไม่มีเหตุผลถูกไหมคะ แต่กับการที่เราบอกเขาหรือเราถามเขาอะว่าเฮ้ยปกติแล้วเขาจะต้องมีขึ้นราคาไหม ถ้าเขาจะขึ้นอยู่แล้วอะถ้ามันจะดีกว่าไหม ถ้าได้ราคาตั้งแต่วันนี้เลยแล้วไม่ต้องขึ้นอีกเลย แต่ให้บริการลูกค้าแบบนี้แบบนี้เห็นไหมคะ มันเปลี่ยนไหมคนที่ฟังเราก็เปลี่ยนไหมเขาก็รู้แหละว่าเขาได้ค่าเช่าที่ดีขึ้น แต่เขายอมที่เขาจะดูแลลูกค้า service เต็มที่ถูกไหมคะ และเขาจะมองเฮ้ยเรา thoughtful นะ เราคิดเผื่อเขาเราคิดเผื่อลูกค้า รู้ไหมว่าคนที่จะทำงานประสบความสำเร็จ จริง ๆ แล้วน่ะเรื่อง soft skill สำคัญนะ การ communicate กับการ thoughtful คือเราต้องคิดทำไมเวลาเราเจอลูกค้าเรามักปิดดีลได้เพราะอะไร ถ้ายิ่งเป็นลูกค้าต่างชาติมาลองนึกถึงตัวเราอะเราเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองอะต้องไปประเทศเขาอะแล้วถ้าเขาดูแลเราแบบแคร์เราจริงๆอะแคร์ว่าเราต้องการอะไรไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงลูกเราเรียนที่ไหน เรารู้สึกไง เรารู้สึกไหมว่าเฮ้ยคนคนนี้คือคนที่เราไว้ใจได้ เชื่อใจได้ แล้วถ้าเราคิดเผื่อเจ้าของด้วยอะว่าเฮ้ยเขาจะต้องเจอปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเลยจากลูกค้าแน่นอนเพราะลูกค้าใหม่เขาจะต้องมีอะไรให้คุณช่วยตั้งเยอะตั้งแยะ ราคาแบบนี้มันโอเคเขาก็รู้สึกเฮ้ยเออเราคิดเผื่อเขานะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ